สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ นี่ก็เป็นเวลา 4 โมงครึ่งแล้วครับนี่ 4 โมงแลงแล้วครับนี่ ผมก็กลับมาจากสารคามกับฟ้าวมาสวนนะครับเนาะ มาเบิ่งงัวคือเก่าละ กำลังอีออกไปเอาหญ้าครับพุ่นนะ หัวหน้าใหญ่อยู่เทิงรถรอแล้วครับ เตรียมเครื่องเตรียมหยังเรียบร้อยครับ กำลังเยไปหาหญ้ามาไว้จากรถมื้ออื่นครับ พอทุนแฮงคนเฒ่านะครับเนาะ นี่ให้กินไปเบิดมื้อแล้วครับ นี่ยามแลงครับ นี่ยามแลงฟางครับ ยามแลงฟาง เบิ่งใสขึ้นหลายครับ หลังจากที่ให้ยาถ่ายพยาธิกับยาบำรุงไปนะครับเนาะ มะลิ เบิ่งขึ้นมาดีขึ้นมาเลยครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาแลงก็อีไปเบิ่งหญ้าไว้จากรถกันครับพี่น้อง เอาไว้มื้ออื่นเช้า หลังจากที่กลับมาจากสารคามนครพนมนะครับ 3 มื้อเลยครับ นมมาแล้วครับ นมมาแล้วครับ พอใจนมมาแล้ว กำหนดการมัน กำหนดมันน่าจะเลยป้ายอยู่แล้วครับ รอเบิ่งจังใด 23 นะครับ กำหนดไป กำหนดการมันนะครับ 23 นี่ เพราะมีเลยป้ายบ่ อันนี้ก็เดือนหน้าครับ นี่ก็เดือนหน้า บ่ได้ทักทายพี่น้องนานนะครับ ก็มาทักทายพี่น้อง ไปสารคามมา ก็ไปเบิ่งงัวพี่งัวน้อง ไปเบิ่งงัวหลายๆ นะครับเนาะ บางคนก็ว่า โอ้ เลี้ยงไปซะละ แสดงว่างัวบ่มีราคา งัวบ่มีราคาเลย ก็ทนฝืนเลี้ยงกันไป แสดงว่าก็เลี้ยงคือเก่าแล้วครับเนาะ เลี้ยงพอใจฮักจังไดก็ได้ขายนะครับ ไปไหนมีโชค เฮ้ย มีโชคก็บ่ได้เจอกันหลายมื้อเลยนะ มีลูกเนาะ มีลูกมีโชค ไม่ได้เจอกันหลายวัน พี่คินรอพ่อเลยลูก เดี๋ยวพ่อตัดให้ ครับ มีโชคไม่ได้เจอกันหลายมื้อนะครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งหญ้าเบิ่งแพจากรถกันพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ก็เลยมาทักทายพี่ทักทายน้องก่อนออกไปนะครับเนาะ ผมนี่ค่ำกลับมานี่ค่ำก่อนครับ นี่บ่เห็นงัว นี่มืด นี่นะครับ ชีวิตเกษตรกร ส่วนงัวพี่น้องเขตอีสานผมเห็นก็อยู่นำทุ่งนำทาดีนะครับเนาะ บ้านผมมีหยังไง มีทุ่งนาไหนพี่น้องมึงแหละนะ นั่งข้างกันเป็นป่าอ้อยเบิดแล้วครับ มีแต่ป่าอ้อยพี่น้องเอ้ย ผมเห็นงัวพี่งัวน้องเขตอีสานนะครับ ผมก็ขี่รถผ่านหลายจังหวัด ไปตั้งแต่นี่เลย พี่น้องทางโคราช ทางปะท้าย ทางพุทไธสง ไปสารคามนะครับ ไปร้อยเอ็ด ไปพุ้นละครับพี่น้อง ฮอดนครพนมกักพุ้นละ ผมก็สังเกตเบิ่งตลอดทาง เขามีพื้นที่เลี้ยง ผมก็สอบถามเขาแล้วว่า งัวหน้านี่เขตนั่นน่าจะอ้วนท้วนดีแล้วครับ เพราะว่าเขามีที่ปล่อย เสียงว่าที่ปล่อยกินเฟียงตามหญ้าตามคันแทนานะครับเนาะ ส่วนบ้านผมหน้านี่ก็อีอดๆ แน่ละพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งในบ้านผมมันบ่มีนาปล่อย ถ้าบ่มีหญ้าของเจ้าของนี่ก็ยากเติบหนึ่งอยู่แล้วครับ บ้านผม ถ้าหน้าฝนก็ค่อยยังชั่วไคแน่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ไปเขตพุ้นกะนครพนมกับผมเห็นกะสังเกตเบิ่งควายหลายนะครับทางพุ้นเนาะ ควายเต็มเลย นำทุ่งนาก็มีแต่ควาย แต่ละพื้นที่ สกลนครนะครับ ทางพุ้นควายหลาย ถ้ามาเขตร้อยเอ็ดมาฝั่งนี้งัวเต็มเลยครับเนาะ เต็มทุ่งนา ไปแล้วพี่น้อง ทักทายกันพอส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวอีไปหาหญ้าก่อนพี่น้องเนาะ มันอีค่ำก่อน นี่ใสขึ้นเลยครับนี่ หลังจากให้ยาถ่ายพยาธิไป ยาบำรุงไป น้ำอ้อย งัวสาวน้อย ลูกนิวสปริง ไปแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย